สวัสดีค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้เราจะมาแชร์กันในเรื่องของ การให้อาหารจิ้งหรีด นะเวลาไหนที่เหมาะกับการให้อาหารจิ้งหรีดที่สุด เท่าที่สังเกตนะคะเขาจะชอบมากินอาหารตอนเช้ากับตอนเย็น แล้วก็แล้วแต่ฤดูด้วยนะเพื่อนถ้าเป็นฤดูฝน กับฤดูร้อนแมลงชอบจะกินตอนเช้าและตอนเย็น ส่วนฤดูหนาว ตอนเช้ากับตอนเย็นเนี่ยไม่ออกมาเลยนะคะแทบจะไม่เห็นตัวเขาจะชอบออกมากินอาหารตอนกลางวัน นะเลยเที่ยงไปเนี่ยไปถึงบ่ายเนี่ยอากาศกำลังอุ่น น่าจะชอบออกมากินอาหารฉะนั้นการให้อาหารเราควรดูอากาศเป็นหลัก ว่าฤดูนั้นๆนะคะอากาศช่วงไหนที่เขาชอบมากิน นะนี่ทำการสรุปให้ก็คือหน้าร้อนกับหน้าฝน เหมาะกับการให้อาหารจิ้งหรีดที่สุดก็คือตอนเช้าและตอนเย็น แล้วก็หน้าหนาวเป็นตอนกลางวันช่วงแดดแรงๆ เนื่องจากจะอุ่นขึ้นนะคะ ทีนี้การให้อาหารให้ดูปริมาณการกิน หากว่าแมลงตัวเล็กอยู่เขากินยังไม่เยอะ นะเพื่อนๆเติมแค่เช้า แล้วไปดูเช้าอีกวันเลยก็ได้ นะคะคอยดูว่าอาหารมันบางลงไปหรือยังใกล้จะหมดไปหรือยังแล้วเราค่อยเติมลงไปเติมทีละน้อยๆ ให้เหมาะกับการกินของเขาเราเติมอาหารใหม่อยู่เรื่อยๆมันจะกระตุ้นให้แมลงกินอาหารดีเนื่องจากอาหารใหม่กลิ่นหอมค่ะชวนกินเขาก็จะชอบนะก็มารุมมาตุ้มกันกินพอกินดีกินเก่งก็โตไวตัวก็สมบูรณ์นะนี่คือหลักง่ายๆในการให้อาหารนะน้องๆใหม่ถามมากันเยอะว่าเวลาไหนที่เหมาะนะคะให้เราดูฤดูกาลแต่ละฤดูกาลนั้นๆนะเนื่องจากว่าร้อนไปอากาศร้อนไปนี่ไม่ออกมากินอยู่แล้ว นะอากาศหนาวไปก็ไม่ออกมากินอยู่แล้ว นะฮะแต่ละฤดูก็จะมีเวลาในการให้อาหารแตกต่างกันไป เหมือนจะเป็นข้อเล็กน้อยๆนะแต่มันเป็นทริคอย่างหนึ่งที่จะทำให้แมลงเราโตไว นะการเติบโตของเขาขึ้นอยู่กับอาหารการกินอาหารดีก็ทำให้เขาเติบโตไวนั่นแหละค่ะ หวังว่ามันจะเป็นประโยชน์นะสำหรับเพื่อนๆท่านไหนที่เน้นเลี้ยงแมลงตัวสวยๆเหมือนนิดนะคะโอเคเดี๋ยวคลิปนี้ ลำลากันตรงนี้เดี๋ยวพบกันคลิปหน้าละกันค่ะสวัสดีค่ะ